สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ หาแว่นแทบตายที่แท้อยู่บนหน้าผากนี่เอง แสวงหาทางไปสวรรค์แทบตายที่แท้อยู่ที่ริมฝีปากนี่เอง การเข้าอยู่ในสวรรค์ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะเป็นของขวัญจากพระเจ้า เจ้าของสวรรค์ เพียงแค่เชื่อแล้วก็รับเอาด้วยการขอบคุณและความยินดีเท่านั้น ซึ่งวิธีรับของขวัญก็ง่ายนิดเดียว คือใช้พาสเวิร์ดตามพระธรรมโรมบทที่สิบ ข้อที่เก้าถึงที่สิบ ได้บอกว่า นั่นคือถ้าท่านยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจของท่านว่าพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย ท่านก็จะได้รับความรอด เพราะท่านเชื่อด้วยใจจึงทรงให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรม และเพราะท่านยอมรับด้วยปากจึงทรงให้ท่านรอด รอดจากความพินาศในวิญญาณหลังความตาย ได้เข้าอาศัยอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้านิรันดร์ ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบเอ็ด ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่วางใจในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอายเลย ท่านเปิดใจรับรู้ความจริงนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นลูกที่บริสุทธิ์สะอาดชอบธรรม เป็นคนดีในสายตาพระเจ้า ได้เข้าอยู่อาศัยในสวรรค์ทันที เท่าๆกันกับผม ซึ่งเชื่อพระเจ้ามาแล้ว สามสิบ กว่าปี ไม่มีใครคนไหนพิเศษกว่ากันสำหรับพระเจ้า ทุกคนบนโลกใบนี้พิเศษสำหรับพระองค์ ง่ายมากๆครับ ย้ำอีกครั้งไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ แค่ใช้พาสเวิร์ดจากใจจริงเท่านั้น แล้วท่านจะหายกังวล หายเหนื่อย และเป็นสุข เพราะแว่นที่พยายามหาอยู่นั้นได้พบแล้ว คืออยู่บนหน้าผากนี่เอง โถ่เอ้ย หาอยู่ตั้งนาน พระเจ้าอวยพรครับ